สวัสดีครับ พบพ้อกับ chanchaonchim อีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้แนวกินแซ่บๆมาฝากมาตอนกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย มีกับข้าวกับน้ำมาฝากกันซุมื้อซุเว็นเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ chanchaonchim หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดติดตามกันไว้ครับมีกับข้าวมาฝากมาตอนกันซุมื้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เป็น แกงอ่อมหมู ใส่ผักชีลาวใส่ผักอีตู่ลาวหอมๆเลยพี่น้องเอ้ย เนื้อเนื้อหมูส่วนปลายซีกโครงพี่น้องเนื้อแน่นๆนึบๆเคี้ยว สุดยอดแท้มื้อนี้มาพี่น้องมา มาเด้อกินข้าว ข้าวเหนียวฮ้อนๆเลยพี่น้องอู้ควันห่วยๆเลย อู้มาเบิ่งครับ รสชาติสิเป็นจั่งใดพี่น้อง ฮ้อน คำข้าวใหญ่ๆคุยเข้าไปครับ อืม หอม หอมผักชีลาวผักอีตู่ลาว อืม กินพริกแกงขึ้นมาเลยพี่น้อง โอ้แซ่บอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เนื้อมันสิกึดกึดกึดแน่เด้อพี่น้อง มันสิมีความแน่นความหนึบหน่อยๆ แต่ว่าบ่ได้บ่ได้หยาบบ่ได้เหนียวเด้อพี่น้อง มา สดคำใหญ่ๆพี่น้อง อืม ลูกโดด อืม อืม อ่าลูกโดด แซ่บ จวดขนาดพี่น้องเอ้ย เอาลูกโดดเกาหลีบ้าง พริกเกาหลีครับ อืม บ่ค่อยเผ็ด มีความเผ็ดนิดๆ อืม มาเด้อพี่น้องผู้ใดหิวข้าว แกงอ่อมหมูครับแกงอ่อมหมูเดี๋ยว คำนี้ไง อืม รสชาติกำลังพอดีเลยพี่น้อง หอมพวกเผือกแกง นัวปลาร้า กับผงนัวหน่อยๆ ปลาร้า ใส่แต่ปลาร้ากับผงนัว กับผงปรุงรสหน่อยหนึ่งพี่น้อง อืม เกลือน้อยๆแซ่บ ไม่ต้องปรุงอย่างไรพี่น้องเลย อืม โอ้ จวดลูกโดดแล้วพี่น้องเอ้ยเอาเอียงไว้เอา อืม ลืมบอกผักหนึ่งไปพี่น้องผักอีเลิศ ใบชะพูพี่น้องหอมๆ นี่ใบชะพู หายากเลยพี่น้องในเกาหลี นานๆนี่มีมาขายเทีย อืม โอ้ โอ้ติดสองเลยพี่น้อง ขอหนึ่งขอหนึ่งบ่ไหว อืม โอ้แซ่บพี่น้องเลย เลิกงานมามีแนวกินแซ่บๆจังซี่ก็พอมีแฮงพี่น้อง โอ้ ผักเต็มช้อนเลยพี่น้องเอ้ย คำใหญ่ๆ อืม ขอโยโย่ไว้ก่อนพี่น้องลูกโดด น้ำตาเริ่มย่อยแล้ว ลูกโดดหลายครับเอา หน่วยนี้ขอจัดการก่อนครับ มา ก็ จวดอีหลีแซ่บอีหลีพี่น้อง อยู่สักมัดพี่น้องแซ่บบักขนาดเอาพี่น้อง จังไรก็ขอบคุณขอบคุณนะพี่น้องสำหรับการรับชมอย่าลืมมาเป็นกำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ครับคลิปหน้าสิมีหยังมาสู่กินก็ติดตามกันไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อพี่น้อง มื้อนี้ ขอตัวไปแล้วครับพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง แซ่บเสย